สวัสดีค่ะ หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปนาน วันนี้ได้มากับพัสดุ เป็นพัสดุตีกลับกับพัสดุที่สั่งตีกลับก่อนเนาะ ชื่อเราเราเขียนว่าคืนผู้ฝากจะรีวิวไว้แล้วก็ชื่อฟิล์ม ส่วนแบบ EMS 37 บาทเขาเขียนว่าไม่มีเลขนะกว่าจะอ่านออกนานมากแล้วก็จะมีตัวหนังสือ เราตัดไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้ว แต่ว่าคลิปมันพัง คลิปมันไม่ดี ของที่ เราต้องส่งไปใหม่นั่นก็คือ อันนี้คือของเก่าเลยนะ ซาลาเปา2ไอศครีม1แล้วก็มีโน้ตนะ เป็นของที่เราสั่ง จากร้านชูก้าช็อปสกุชชี่ทานผิดยังไงต้องขอโทษนะเราไม่เก่งอังกฤษแล้วก็เป็นชื่อเรา ส่งแบบรทบ อันนี้สติกเกอร์แบบใหม่นะ18 บาทรทบ18 บาท แล้วมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือสติกเกอร์มันจะมีตรงชื่อผู้รับด้วย คือมันดี แล้วก็จะไม่มีเลขอะไรให้ยุ่งยากคืองงมาก ตัดกันเลย คือร้านนี้ขายถูกแล้วก็ส่งฟรีด้วยแหละ ก็ตัดกันเลยเนาะ จะตัดอย่างนี้นะเพราะว่า มันจะได้กลัวโดนของมากแหละ กลัวโดนของที่สุด อึ๊บ นี่ เป็นตังทอน20 บาท แล้วก็ เป็นนี่ที่เราสั่งนะคูมะไส้ไหลสีดำ มันนิ่มกว่าคาปิ เป็นแท็กแท้ของแท้นะ วันนี้ก็บ๊ายบาย ถ้าพูดผิดยังไงหรือว่ามีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะ หรือถ้าพูดไปก็ขอโทษ